Container Showcase Review ตู้สำเร็จรูปแบบประตูม้วนชัตเตอร์ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวนะครับตู้ 2 ใบที่เตรียมจัดส่งที่กรุงเทพมหานครเป็นงานสั่งผลิตแบบประตูม้วนนะครับซึ่งจะมีโปรโมชั่นในหน้าแรกของเว็บไซต์อยู่นะครับ รายละเอียดของตัวตู้ชุดนี้นะครับก็ทางลูกค้านำไปใช้เป็นเก็บของแล้วก็เป็นสำนักงานนะครับแล้วก็นำไปทำเป็นร้านค้าหรือท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไปทำเป็น เปิดท้ายขายของตลาดนัดร้านค้าหรือ store เก็บสินค้าได้นะครับ รายละเอียดของตัวตู้ชุดนี้มีอะไรกันบ้างผมพาไปชมไปพร้อมกันเลยครับตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับขนาดความกว้างอยู่ที่3เมตรยาว6เมตรสูง2เมตร80ครับด้านกว้างคือด้านนี้นะครับกว้าง3เมตรนะครับและก็ยาวด้านหน้าครับ 6.00 เมตรความสูงอยู่ที่2เมตร80ครับโครงสร้างทั้งหมดครับเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมและก็ถูกพ่นทับด้วยสี powder coat สีขาวครับ ส่วนผนังครับจะเป็นผนัง Isowall นะครับลักษณะจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีภายนอกแผ่นเหล็กเคลือบสีภายในสีขาวนะครับจะออกเป็นโทนเทาๆนิดหนึ่งนะครับและจะมีฟิล์มกันรอยทั้งภายในภายนอกส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นโฟมแบบอัดติดผิวเหล็กโฟมตัวนี้เรียกว่าโฟม EPS โฟมนะครับ ก็คือโฟมโพลีสไตรีนโฟมคุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ซึ่งเรานำมาใช้เป็นผนังของตัวตู้ชุดนี้นะครับก็จะพูดง่ายๆว่าเป็นแผ่นแซนด์วิชพาเนล Isowall นั่นเองครับส่วนหลังคาครับหลังคาจะเป็นระบบระบายน้ำ2ชั้นแล้วก็ตู้เนี่ยสามารถซ้อนกันได้ถอดประกอบเก็บพับขยายต่อกันได้นะครับหลังคาจะเป็นฝ้าเมทัลชีต1ชั้นส่วนกันความร้อนใยแก้ว1ชั้นแล้วก็ด้านบนสุดจะเป็นเมทัลชีต1ชั้นนะครับดังนั้นตัวตู้จะเป็นหลังคาแบบเมทัลชีต2ชั้นครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้นะครับ ตัวส่วนของผนังและหลังคามาดูรายละเอียดด้านหน้าครับด้านหน้าผมยกตัวอย่างตู้ใบนี้นะครับก็ทั้ง2ใบจะเหมือนกันนะครับแต่ต่างกันที่ใบนี้ปิดประตูชัตเตอร์นะครับให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเวลาปิดประตูเป็นแบบนี้ส่วนใบนู้นนะครับจะเป็นแบบเปิดประตูนะครับเรามาดูที่ตู้ใบนี้ครับด้านหน้าครับจะเป็นประตูม้วนกล่องบนนะครับกล่องด้านหน้าแล้วก็จะถูกแบ่งเป็น2ช่องนะครับยกเลื่อนได้ทีละบานนะครับฝั่งซ้าย1ฝั่งขวา1นะครับตรงนี้กล่องบนนะครับประตูม้วนแล้วก็เป็นเกรด A แล้วนะครับประตูม้วนชุดนี้นะครับส่วนด้านที่เป็น 6.0 เมตรด้านหน้าที่มีประตูม้วนก็จะมีตัวประตูม้วนแล้วก็มีตัวล็อกให้นะครับตัวนี้กุญแจล็อกให้2ชุดนะครับ เขาเรียกว่าประตูม้วนแบบบานแบ่งนะครับก็คือแบ่งเป็น2บานนั่นเองก็คือบานที่1และก็บานที่2ครับส่วนด้านขวามือของตัวตู้ครับตัวนี้ครับจะเป็นด้านทึบนะครับตัวนี้แต่จะมีตำแหน่งของจุดต่อไฟภายนอก power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้านะครับพร้อมสายกราวแล้วก็แท่งกราวครับ ส่วนด้านหลังเหมือนกันครับจะเป็นด้านทึบของตัวตู้นะครับเราจะมีฟิล์มกันรอยภายในภายนอกให้แนะนำทางลูกค้าแกะออกด้วยนะครับเวลาไปถึงหน้างานเพื่อจะกันฝุ่นกันอะไรเนี้ยครับเวลาใช้งาน ส่วนด้านหลังครับจะมีพัดลมดูดอากาศ ฮาตาริขนาด6นิ้วแบบมีฝาครอบให้1ชุดครับ ระบบระบายน้ำมีให้นะครับ ตู้สามารถซ้อนกันได้ครับ ส่วนด้านถ้าหันหน้าเข้าตู้เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นด้านขวามือด้าน 3.00 เมตร จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกทั้งหมดนะครับของตู้แบบประตูม้วนชัตเตอร์นะครับทั้ง2ใบนี้ครับ ก็คือมีประตูม้วนอยู่ด้าน 6 เมตรด้านหน้าครับ มาดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือลักษณะการเปิดประตูแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวยกของประตูม้วนอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว มาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้ครับ เริ่มจากฝั่งขวามือนะครับ เวลาเปิดประตูมานะครับ กล่องจะถูกเก็บไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ และจะมีคานค้ำกลางให้นะครับ ตัวนี้ เวลายกมาก็สามารถยกเลื่อนลงมาปิดได้ แล้วก็ตัวสวิตช์ครับ จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของฮาโก้นะครับ ซึ่งควบคุมหลอดไฟ LED ของ Philips จำนวน 2 หลอดครับ test เปิดครับ ตู้ควบคุมครับ ถูกต่อเข้าจาก power plug ตัวผู้ตัวเมียภายนอกแบบกันน้ำสลับต่อไฟเข้า มีสายกาวแท่งกาว แล้วก็ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit ครับ ตำแหน่งปลั๊กคู่กาวครับ เป็นของฮาโก้มีให้ตรงนี้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ ด้านตรงนี้นะครับ ด้าน 6 เมตร ด้านหลัง ตรงนี้ 1 ชุดครับ ก็4เต้ารับนะครับ และด้านบนจะเลื่อนขึ้นมาเป็นพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ครับ หลอดไฟ LED ของ Philips จำนวน 2 หลอดครับ ผนังนะครับจะเป็น Isowall ทั้งหมดมีฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็คือแผ่น sandwich panel นั่นเองครับ ส่วนหลังคาครับจะเป็นฝ้าเมทัลชีท1ชั้น ด้านบนฝ้าจะเป็นฉนวนกันความร้อน และด้านบนสุดจะเป็นเมทัลชีทหลังคาเมทัลชีท1ชั้นครับ พื้นครับพื้นจะเป็นโครงสร้างเหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับ แล้วก็ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดความหนาอยู่ที่ 18 มิลครับ แล้วก็มีคิ้วบัวให้รอบตู้ พร้อมกระเบื้องยางแผ่นให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ประตูม้วนนะครับ2ใบนี้ครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างนะครับโทษทีครับตำแหน่งประตูม้วนเนี่ยสามารถเลือกได้แต่แบบมาตรฐานจะเป็นตัวนี้ครับเวลาไปให้เราก็จะมี power plug ให้นะครับ ทุกตู้อยู่แล้วนะครับ test ระบบไฟฟ้าให้ แล้วก็ตัวตู้เนี่ยครับก็จะมีตัว ผมพามาดูนี่ฮะ เรียกว่าตัวอะไรยกนะครับ ยกอย่างนี้ก็เวลาเกี่ยวมาประมาณนี้ครับ เกี่ยวประตูม้วนมาก็จะ นี่แน่ๆนะครับ ก็ ลงมาล็อกนะครับนี่ก็จะมีตัวล็อกให้นะครับ แล้วก็สามารถใช้กุญแจล็อกได้อีกทีครับ นี่คือเวลาปิดมาประมาณนี้ครับผม รายละเอียดครบถ้วนนะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @ContainerShowcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ชุดนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำเร็จรูปรูปแบบประตูม้วน ตลาดเปิดท้าย ตลาดขายของ หรือ ห้องเก็บของห้องเก็บสินค้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ